ในยุคดิจิทัลที่เทคโนโลยีก้าวกระโดด AI ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของเรา ตั้งแต่การช่วยเหลืองานในด้านต่างๆ รวมไปถึงการเพิ่มความสะดวกสบายในชีวิต แต่ในขณะที่ AI ทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น มิจฉาชีพก็ใช้ช่องทางเทคโนโลยีนี้เพื่อทำลายอันตรายเราได้เช่นกัน สวัสดีค่ะ แล้วคลิปนี้มาพบกับดิฉันสันไทยมิตรประเสริฐพร เยลลี่จากห้องม.4/3 ค่ะ
และผมวรกันคำมิทูลนีโอจากห้องม.4/9 ครับ
แล้ววันนี้เราจะมาให้ความรู้เรื่อง
รู้เท่าทันโลก AI ป้องกันภัยรอบด้านจากมิจฉาชีพครับ
แล้วโลกของ AI เป็นแบบไหนล่ะคะนีโอ
ก็ AI นะครับจะสามารถช่วยทำให้ชีวิตของเราสะดวกสบายมากขึ้น มันสามารถเรียนรู้ปรับตัว และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ แต่ AI เองก็ยังเป็นเครื่องมือที่มิจฉาชีพใช้เพื่อหลอกลวงและโจมตีเราเช่นเดียวกันครับ
แล้วนีโอพอจะมีตัวอย่างการโจมตีจากมิจฉาชีพด้วย AI ไหมคะ
มิจฉาชีพนะครับก็จะใช้ AI ในการสร้างสิ่งที่ดูเหมือนจริงทำให้เราหลงเชื่อได้ง่าย ตัวอย่างเช่น Phishing Email ที่เหมือนถูกส่งมาจากธนาคาร การสวมบทบาทปลอมแปลงเป็นบุคคลต่างๆในโซเชียลมีเดียหรือการสร้างวิดีโอปลอมด้วยเทคโนโลยี Deepfake ครับ
ว่าแต่ Deepfake คืออะไรเหรอคะนีโอ
Deepfake นะครับคือการสร้างหรือการปรับเปลี่ยนวิดีโอ หรือการทำให้เสียงดูเหมือนจริง โดยเฉพาะการสร้างใบหน้าหรือเสียงของบุคคลต่างๆทำให้เกิดความเข้าใจผิด เช่น การสร้างข่าวปลอม หรือการทำลายชื่อเสียงครับ ทีนี้เรามาดูผลกระทบของการถูกโจมตีด้วยมิจฉาชีพ AI กันบ้างครับ ซึ่งถ้าหากตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพแล้ว ไม่เพียงแต่เสียเงินเท่านั้น แต่ยังทำลายความเชื่อมั่นและความปลอดภัยของเราด้วย การโจมตีทางไซเบอร์สามารถทำให้ข้อมูลส่วนตัว และข้อมูลทางการเงินของเราถูกขโมยไป
โดยวิธีการป้องกันเราสามารถป้องกันตนเองได้ โดยการรู้เท่าทันและใช้เทคโนโลยีอย่างรอบคอบค่ะ โดยการตรวจสอบอีเมลและลิงก์ก่อนคลิก ตั้งรหัสผ่านที่แข็งแรง ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวลงในโซเชียล และคอยอัปเดตซอฟต์แวร์และระบบป้องกันไวรัสอย่างสม่ำเสมอค่ะ
ร่วมกันสร้างโลกดิจิทัลที่ปลอดภัย ด้วยการรู้เท่าทัน และป้องกันภัยรอบด้านจากมิจฉาชีพ
ใช้ AI ให้เกิดประโยชน์ และไม่ตกเป็นเหยื่อของการโจมตีทางไซเบอร์ค่ะ